วิธีฟังเสียงจักรวาลและให้จักรวาลนำทางคุณ ทุกคนรู้ไหมคะว่าเวลาที่เรานำจักรวาลเนี่ยนะคะตามกลิ่นความสุขของเราไปเนี่ยเราจะได้ในสิ่งที่เราอยากจะได้ประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่าจักรวาลเนี่ยจะมอบสิ่งดีๆแล้วก็มีความมั่งคั่งเหลือเฟือให้เราตลอดเวลาแต่ว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าพลังจักรวาลที่ยิ่งใหญ่เนี่ยนะคะจะสามารถนำทางเราแบบไหนนะคะนั่นก็คือ จักรวาลสื่อสารโดยตรงกับเราผ่านความรู้สึกค่ะทุกคนยกตัวอย่างเช่นถ้าวันนี้เราได้ฟังนะคะบอกว่าชีวิตนี้เกิดมาเพื่อชดใช้กรรมแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วลองเช็คกับตัวเราค่ะว่าวันนี้ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆเรารู้สึกยังไงนะคะถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่มันรู้สึกไม่ดีเลยที่ได้ฟังอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แสดงว่านั่นน่ะจักรวาลกำลังไกด์แล้วว่ามันไม่ใช่ทางมันมาผิดทางแต่ถ้าเกิดคุณได้ยินคำว่า ทุกสิ่งสามารถเริ่มต้นจากตัวเราเราสามารถจะเป็นอะไรก็ได้เท่าที่เราอยากจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณรู้สึกดีนั่นน่ะมาถูกทางนะคะเวลาที่เราด่าคนอื่นแล้วเรารู้สึกไม่ดีจักรวาลกำลังไกด์บอกว่าเรามาผิดทางอย่าไปทำอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเราชื่นชมคนอื่นมีความรักให้กับคนอื่นแล้วเรารู้สึกดีนั่นน่ะใช่เท่ากับมาถูกทางแล้วก็ทำต่อไปและแน่นอนค่ะเมื่อใดก็ตามที่เราเข้าใจสื่อสารจาก กับจักรวาลโดยตรงผ่านความรู้สึกนะคะแล้วก็ตามกลิ่นความสุขนั้นไปเราจะได้รับสิ่งดีๆดีงามความสุขความสำเร็จนะคะ ความมั่งคั่งเหลือเฟือหลั่งไหลเข้ามาให้เราแบบไม่รู้จบอย่างแน่นอนค่ะนี่คือวิธีสื่อสารกับจักรวาลเบื้องต้น